สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายแว่น สาม มิตินะครับ หรือว่าแว่น สามดี นะครับ หรือว่า ทรีดี Glasses นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเป็นยี่ห้อ LG รุ่น Cinema สามดี นะครับ นี่คือ LG Cinema ทรีดี นะครับ ทรีดี Glasses Lights Good when watching เขาบอกอย่างนั้นนะครับ มี สี่ อันนะครับ แว่นตานะครับ Four glasses for LG Cinema ทรีดี นะครับ not to be used as sunglass เขาบอกนะครับเขาบอกว่าไม่ควรที่จะเอาไปใช้เป็นแว่นกันแดดนะครับ เพราะว่านี่คือมันเป็นแว่น สาม มิติสำหรับชมภาพยนตร์ในทีวีนะครับ นี่เขาบอกเลย not to be used as sunglass นะครับ sunglass ก็คือแว่นสายตาแว่นกันแดดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีทั้งหมด สี่ อันนะครับ ผมเอาออกมาให้ดูนี่อยู่ในนี้ สาม อันนะครับ แล้วก็นี่ หนึ่ง อันนะครับเอาออกมาให้ดูแล้ว เป็น LG Cinema ทรีดี นะครับ แว่นตา สาม มิตินะครับ หรือว่าแว่น สาม มิติสำหรับชมภาพยนตร์ สาม มิติแบบภาพลอยออกมาจากจอทีวีนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือหน้าตาของเจ้า LG ทรีดี Glasses นะครับ หรือว่าแว่น สาม มิตินะครับ ของค่าย LG เขาอ่าสามมิติของเขาจะไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ให้กับแว่นตานะครับ ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งจะต้องใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่แบตเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ก็คือสวมสวมแล้วก็ชมทีวี แล้วก็ฉายภาพยนตร์ในทีวีให้มันเป็น สาม มิตินะครับ แต่มันต้องครบองค์ประกอบนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับทีวีก็ต้องเป็นทีวี สามดี นะครับ หรือว่าทีวี สาม มิตินะครับ ไฟล์ภาพยนตร์หรือว่าแผ่น Blu-ray Disc ที่เราเล่นก็จะต้องเป็นแผ่น สามดี หรือว่า สาม มิตินะครับหนึ่งแล้วนะครับทีวี สาม มิตินะครับ แล้วก็ไฟล์ภาพยนตร์ต้องเป็น สาม มิติด้วย แล้วก็เครื่องเล่น Blu-ray Disc จะต้องเป็น สามดี หรือว่า สาม มิติด้วยนะครับ ก็คืออาสรุปนะครับถ้าใครจะเล่น สามดี มันต้องมีองค์ประกอบให้ครบนะครับหนึ่ง ทีวีต้องเป็น สาม มิตินะครับ สอง แว่นตาก็ต้องเป็นแว่นตา สาม มิติแบบนี้ สาม เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นหรือว่า player เราจะต้องเป็นเครื่องอ่านไฟล์ที่สามารถอ่านไฟล์ สามดี หรือว่า สาม มิติได้นะครับ แล้วก็ไฟล์ภาพยนตร์นะครับหนึ่งทีวี สอง ไฟล์ภาพยนตร์ สาม เครื่องอ่านไฟล์ สี่ แว่นตานะครับ จะต้องมี สี่ อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถที่จะชมภาพยนตร์ สาม มิติที่ลอยออกมานอกจอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เครื่องเล่นที่เป็นระบบ สาม มิตินะครับ เอาละมาแล้วนะครับนี่ครับเครื่องเล่น Blu-ray Disc มันจะต้องมีสัญลักษณ์ สาม ดี แบบนี้นะครับนี่ครับ Samsung นะครับตัวนี้มันจะต้องมีสัญลักษณ์ ทรี ดี แบบนี้นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ของ สาม มิตินะครับเห็นไหมครับมันจะต้องเป็น สาม ดี แบบนี้นะครับนี่ครับ ประกอบไปด้วยนะครับเครื่องเล่นแล้วก็ไฟล์ก็ต้องเป็น สาม ดี ที วี ก็ต้องเป็น สาม ดี แล้วก็แว่น สาม ดี นะครับมันถึงจะครบองค์ประกอบแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้แบบจริงๆจังๆภาพลอยออกมานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายเป็นชุดเลยนะครับสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้ นี่ครับอยู่ในนี้สามนะครับสี่ตัวนี้ ผมขายในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมครับเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ